เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cutemachu อีกเช่นเคย ก็คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการเล่นนะ map event นะ map event ทะลุ หนึ่งแสนนะโดยใช้ตัวปั้น Develop นะมีคนขอมานะมีคนขอมานะครับผมโอเคเราไปดูทีมของผมกันเลยครับ อ่ะ ก่อนที่จะไปดูทีมของผมเนี่ยเรามาดู buff ที่ผมทำก่อนนะ buff นะผมใช้ประมาณนี้นะ อืมผมใช้เซต้ากันดั้มนะผมอัพเต็มเลยไปซื้อมาเต็มเลยเกี่ยวกับ เอ ที เค และ Critical Rate นะผมซื้อมาเต็มเลยแล้วก็กันดั้ม Wing นะผมซื้อเกี่ยวกับ เอ ที เค แล้วก็ Critical Rate มาเต็มนะเหลือ Defense กับ Mobility ที่ยังไม่เต็มนะถ้า ถ้าแบบว่าใครเนี่ยอยากจะเอาชัวร์นะก็ไปซื้อมาให้เต็ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ Todd S New นะผมเอา เอ ที เค กับ Critical Rate เต็มเหมือนกันนะก็พวกนี้ก็อัพเพิ่มด้วยก็ได้นะอยากจะอัพก็อัพเพิ่มแล้วก็ Unstoppable นะอันนี้ก็จำเป็นนะผมอัพ Critical Rate กับ เอ ที เค มายังไม่เต็มนะ เอ ที เค เหลือนิดนึงนะก็เราไปดูทีมของผมกันเลยครับ อ่ะ และนี่คือหน้าตาทีมแรกของผมนะหน้าตาทีมแรกของผมอ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเลยแล้วกันนะเปลี่ยนอามูโร่ออกด้วยอ่ะ อาจจะได้แบบ นะอืมเปลี่ยนอามูโร่ออกเลยครับอ่ะโอเดลแล้วกันใครก็ได้ครับที่มี buff โล่จริงๆมันไม่ได้ขนาดนั้นนะอ่ะ ก่อนอื่นเลยเดซไซใช้เอมี่ทำไมถึงใช้เอมี่ก็มี buff เอ ที เค ถ้าใคร ไม่มีเอมี่ ก็ใช้คนอื่นที่มี buff เอ ที เค ก็พอหรือนักบิน sup ธรรมดาก็ได้นะนักบิน sup ธรรมดาก็ได้มันมัน damage มาถึงอยู่นะครับแล้วก็ อัลตรอนใช้ ชิโกะสุดสวยนะสุดสวยชิโกะแล้วก็อีเปียนผมใช้คางาลินะก็ คางาลิมี buff damage นะครับคางาลินี่มี buff damage นะเออผมเลยก็ใช้คางาลินะแล้วก็ วิ่งผมใช้ควอเตอร์นะวิ่งผมใช้ควอเตอร์นะครับอ่าทีนี้เรามาดูของสวมใส่บ้างนะอ่า จริงๆผมใส่แค่ไม่กี่ตัวหรอกอันนี้ผมไม่ได้ใส่จริงๆผมไม่ได้ใส่เลยนะใส่แค่อีเปียนนะ เป็น บวก damage อ่านี่ไม่ได้ใส่ด้วยนะผมใส่ของใครครับผมใส่ไว้กับใครครับเอาผมใส่ไว้กับอัลตรอนนะครับ <laughs> อ่าโอเคงั้นเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปใส่อีเปียนแล้วกันเปลี่ยนไปใส่อีเปียนก่อนละกันเอาชัวร์นะเอาชัวร์นะเปลี่ยนไปใส่อีเปียนก่อนละกัน ขอเวลานิดนึงนะ อ่ะ อ่ะนี่ครับ swap มาใส่อีเปียนนะ ก็สองตัวหลักๆที่จำเป็นนะคืออัลตรอนนะก็อัพ skill ที่แรงที่สุดให้เต็มนะนี่ผมอัพ Dragon Fang Fire มาเต็มนะครับผม แล้วก็ Dragon Fang ผมจะอัพ Dragon Fang ด้วยเออลืมครับผมอัพ Dragon Fang ให้เต็มก่อนครับลืมครับ อัพมาเลยครับเอาชัวร์ครับอัพอัพให้เต็มนะครับ อ่ะอัพให้เต็มครับ อัพให้เต็มนะ แรงที่สุดของเขาแล้วนะ ก็เดซไซอัพ Twin Beam Sight ให้เต็มนะ อัพ Twin Beam Sight นี่ท่านี้นะ Buster Shield อาจจะจำเป็นนะ แล้วก็อีเปียนผมอัพแค่ไอ้นี่มา Beam Sword Max Power อัพมาเต็มเลยนะครับ ก็ Wing ก็อัพแปะรถ beam ให้เต็ม แปะรถ beam มา skill ที่สามเนี่ย แปะรถ beam อัพมาให้เต็มนะนี่ นี่ Twin Buster Rifle นะ อัพไปเต็มนะ ส่วนทีมสองอ่ะทีมนี้นะก็ ก็มีกาชาตัวหนึ่งก็คือคิระยามาโตะนะ ก็คือมันจำเป็นจริงๆนะเซต้าสามเนี่ย มันจะเป็นต้องใช้นักบินสาย support ยู อาร์ แต่ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องมีอย่างน้อยแล้วคนละหนึ่งตัวนะเซต้าสามก็น่าจะไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ น่าจะไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ อ่าดูก่อน อ่าใส่ limiter off สองร้อยนะ โอเค แล้วก็จีควักนะ จีควักปลด limit ใส่น้องมาชูของเราอ่ะใส่ limiter off ของโมบิสุดกันดั้ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ อืม แล้วก็ดีโอ ดีโอเนี่ยผมไม่ได้อัพอะไรมาเลยนะ ก็คือเอามาแท้งอะไรก็เอามาแท้งแต่ถ้าใครแบบว่าอยากให้มันตีแรงๆขึ้นเนี่ย อัพได้นะ พวกไซโคงเฟเชอร์อะไรเงี้ย อัพได้นะครับ แล้วก็ Double Zeta Double Zeta ผมปลด limit มานะ ปลด limit มาก็คือที่ผมซื้อทอสแอสเนลก็คือมา buff ให้ Double Zeta นี่แหละ ก็เนี่ย มาอัพเนี่ย barrage ให้เต็มนะ ผมอัพ barrage ให้เต็มนะผม แล้วก็ใส่ limiter off ของ ยู ซี นะ ของด่าน หนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ยู ซี นะ ก็จริงๆนักบินเนี่ยเราใช้ใครก็ได้ที่มีค่า range สูงๆนะ แต่ว่าผมผมจริงๆมันเราใช้โคอุรากิก็ได้นะครับ <laughs> เราใช้โคอุรากิก็ได้แต่ว่าผมผมหมดตูดแล้วครับ <laughs> ผมผมไม่มีของจริงๆนะครับ คือถ้าใส่โคอุรากิมาเนี่ยก็ก็ได้นะครับ แต่ผมไม่มีของเลยจริงๆ แล้วก็โอเบรอนนะ โอเบรอนเนี่ย คือถ้าใครไม่มีโอเบรอนจริงไปไปทำ จี สาม มานะครับ จี สาม นะ จี สาม นะ จี สาม ก็ใช้ได้นะครับ จี สาม นะ นี่ จี สาม นะ ใช้ได้เช่นกันนะ จี สาม ก็ใช้ได้นะครับ โอเบรอนผมก็อัพท่านี้มาเต็มนะ นี่อัพ อัพท่านี้มาเต็ม อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเลยละกัน อ่ะ จี สาม อ่ะ develop ล้วนนะ จี สาม ละกัน จี สาม ละกัน เอาแบบว่าที่ทุกคนสามารถหาได้ พอพอหาได้นะ อ่ะ ไม่ใช่โอเบรอนครับ จี สาม ครับ อ่ะ ก็ จี สาม อัพ Hyper Bazooka มาให้เต็มนะ อ่ะ Hyper Bazooka นะ ให้เต็มนะ ก็มีเท่านี้แหละครับ ยานก็ยานฟรีทั้งคู่นะ <laughs> ยานฟรีทั้งคู่ อันนี้คือผมพยายามลดที่สุดแล้วนะคะ เอาล่ะ เราไปลุยกันเลย อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าก่อนอื่นนะ เราไปดูทีมข้างล่างก่อนนะครับ เราไปดูทีมข้างล่างก่อนนะ อ่ะ ก่อนอื่น เอาเซต้าสามมาตรงนี้ แล้วก็ตีไปที่ตัวป้องกันนะ ตัวที่มีโล่นะครับ จริงๆ ใครอัพ ใครอัพ Unstoppable มาเยอะๆเนี่ย อ่า Double Zeta เนี่ย เราสามารถใช้เป็น เอ่อ ไอ้นี่ได้นะ Go Frame แต่เราต้องเดินมาตรงนี้นะครับ เราต้องอาจจะต้อง adapt ตำแหน่งนิดนึง อ่ะ ตามด้วย buff damage นะครับ แล้วก็เดินมาตรงนี้แล้วก็ตีไปที่ทางขวา ถ้าใครใช้โคอุรากินะ ให้ปั๊ม เอ็ม พี แค่ครั้งเดียวนะ ครั้งเดียวพอนะ ให้ปั๊ม เอ็ม พี หนึ่งครั้ง แล้วก็ buff damage แล้วก็ตีตัวขวานะครับ มันน่าจะพอดีนะครับ อ่ะเสร็จแล้วก็สาด map นะสาด map ไปครับ ทีนี้เนี่ยเราดูนะ จุดสังเกตตรงนี้นะ ถ้าตัวหลังไม่ critical มันจะมีวิธีเดินสองแบบนะนี่ผมจะสาด map ไปก่อน อ่ะถ้าตัวหลัง critical จะง่ายนะครับอ่ะเราเอา เอา จี สาม นะ ตีตัวข้างหน้านะครับอืม เดินมาตรงนี้แล้วก็ตีนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเอาจีควักครับมาตีนะครับ มาตีนะครับ ก็ตีไปเลย อ่ะจริงๆเนี่ย จริงๆเนี่ย มันจะไม่ตายนะครับ ถ้าถ้าเราสาด map ไปแล้วไม่ critical นะ ให้เราแก้วิธีเดินเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราเดินดีโอมาตรงนี้นะครับอ่ะเดินดีโอ buff โลทิ้งไว้ก็ได้ตีตรงตีตัวนี้ก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะทำแบบแบบที่เผื่อ double เซต้ามันไม่ critical เลยแล้วกัน อ่ะแล้วเราก็เดินมาตรงนี้นะครับอ่ะเดินบนสุดเลย ตีตัวสีเขียวนะ ตีไปเลยนะตีไปเลยนะอ่ะ แค่นี้แหละครับ ผมจะทำแบบว่าเออเผื่อทุกเผื่อไม่ critical นะ ก็คือนี่คือเหมือนแก้หน้างานเหมือนแก้หน้างาน อ่ะตีควักครับเดินมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ตีไป เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอา ตีควักมาตรงนี้ครับแล้วก็ตีไปที่ดีโออ่ะใครตีวืดก็รีครับเนี่ยใครตีวืดก็รีเพราะ จี สาม เนี่ย ความแม่นยำ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพียงเท่านั้นนะความแม่นยำแค่ แปดสิบสาม เองนะครับ ก็ตีไปเลย อ่ะตีโดนทุกคนนะอันนี้เราสบายใจแล้ว <laughs> สบายใจแล้วนะอ่าเดินมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ buff หลบนะ ตรงนี้นะ buff หลบตีตัวซ้ายมือครับ ทีนี้ วิงนะครับใส่ quarter มาเดินไปสุดสายนะครับ แล้วก็ buff damage นะ Attack Burst นะ ตีมาที่ตัวนี้นะครับ ตีตัวนี้นะ ตีตัวบนนะ อ่ะ จากนั้นเอาเดซไซส์นะครับอ่ะเดซไซส์นะ อ่ะ ตีตัวนี้นะ ตีตัวนี้นะ ตีตัวซ้ายมือนะ แล้วก็ตีไปก่อน ตีไปก่อนนะครับ ใช้ช่วยวิ่งไปหนึ่งครั้ง ตีไปครับตายพอดีนะ จากนั้นเอาเอาตรอนนะ อ่าใช้ใช้ป้าชิโกะนะครับมันจะตีไม่ถึงนะ สังเกตเราต้อง buff เดินนะครับ แล้วก็ buff damage อืม อ่าเดินสุดสายตีตัวข้างบนนะครับ จากนั้นนะอ่าเดซไซด์ครับ เราถอยไปหนึ่งเก้าครับ แล้วก็ buff buff อะไรเพิ่มระยะ ใครมีแต่ buff damage ก็ไม่เป็นไรนะ อัพท่านี้มาให้เต็มนะ มันพอได้อยู่นะครับ ผมลองอีกตัวแล้วนะพอได้อยู่นะ อ่ะอย่างนี้นะครับ buff เพิ่ม damage แล้วก็จะตีตัวอ่าเดี๋ยว skill Twin Beam Scythe เนี่ย ก็จะตีได้ถึงตรงนี้นะ อ่ะ standby ไว้ ทีนี้เอาเอาตรอนขึ้นมาครับ ตีตัวนี้นะ อ่ะจริงๆ พยายามอย่าใช้ท่าที่แรงก็ได้เผื่อ critical มันออกแล้วมันตายนะครับอ่ะตีตีท่านี้ก็ได้ครับ ตีไปเลยครับ อย่าใช้ท่าที่มันแรงนะ เดี๋ยวเนี่ยเห็นไหม critical ออกนะครับ แล้วก็อ่าอีเปียนมาตรงนี้ buff damage นะครับ แล้วก็ตีไปที่ตัวนี้นะ เอาค่า tension นะ พูดง่ายๆคือเอาเราเอาเราจะเอาค่า tension นะครับ อ่ะเสร็จแล้ว อีเปียนครับ standby ตามด้วยเทลกีดเดินมาครับ buff โล่นะ แล้วก็ยืนไว้ครับ อ่ะเหลือใครอีก อ่ะ จี สาม เดินมาตรงนี้ครับ อ่ะ standby เท่านี้แหละครับ นะอีเปียนก็จะมาตีเอ่อจีควักเรานะอืม อ่าทีนี้ก็คือเผื่อบางคนเนี่ย มันจะมีโอกาส super critical นะสำหรับ G-Quak นะ ถ้าใคร super critical ก็คือดีนะครับ แต่ผมมันไม่ critical เลยครับ <laughs> อ่ะมาแล้วนะนี่ super critical นะครับ ทีนี้ก็ตรงนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะ เราต้องแบบพยายามให้มันเหลืออย่างน้อย สาม ตัวนะครับ ถ้า Double Zeta critical นี่คือซวยนะครับ อ่าเรียบร้อยหนึ่งตัวไปแล้วหนึ่งนะครับ <laughs> อ่าไม่เป็นไรครับ ทีนี้มามาข้างบนบ้างนะ อ่าไอออตรอนเขาจะมาตีออตรอนเรานะ ให้การ์ดก่อนการ์ดก่อนหนึ่งทีนะครับ อ่ะเสร็จแล้วเขาจะเดินเข้ามาตีใกล้ๆ ให้เราตีสวนไปหนึ่งทีนะครับนี่ เราแปะให้ครบๆนะใช้ Twin Beam Size นะเห็นไหมสังเกต damage ก็จะต่างกันนิดนึงหมื่นเดียวนะ มันถึงผมผมถึงบอกว่ามันใช้ไอ้นี่ไอ้นี่กับเนี้ยมันใช้ต่างกันนิดหน่อยนะเออมันต่างกันนิดหน่อยแต่ท่านี้มันแรงกว่านิดนึงก็ยังดีนะครับ อืม อ่านี่ครับ ทีนี้มันก็จะได้ตีอีกทีนึงอ่าแล้วก็ตีสวนไป นี่ตรงเนี้ยถ้าแบบว่าใครเอาชัวร์อัพอัพ stat เอช พี หรือ Defense ของ wing มาเนี่ย มันมันจะดีกว่านะเผื่อแบบว่าอัลตรอนเขา critical เรานะครับนี่ตีสวนไปอ่าตามปกตินะ ทางนี้ Double Zeta นะครับ โอ้โห แม่ง อ่ะ อย่าขี้นะ อ่ะ critical เรียบร้อยครับซวยแล้วครับ อ่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร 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 เดี๋ยวแก้หน้างานเอาครับ จริงๆ มันต้องเหลือ สาม ตัวให้ จี สาม ต่อขาขึ้นมานะ แต่ไม่เป็นไรครับ คือตรงเนี้ย critical เยอะ ไออัลตรอนมันเลยเลือดเยอะนะครับ เลือดน้อยนะครับ ไม่เป็นไร อ่ะ ทีนี้ เราเอาเซต้าสามเดินขึ้นมาสุดสายตีตัวข้างล่างนะ มันจะตายพอดีนะครับ อ่ะตีไปก่อน
もうやめろ。
ตามด้วย Double Zeta นะ ตีตัวซ้ายมือนะครับ ก็ใส่โคมา buff damage ใส่โคอุรกิก็ buff damage นะ โคอุรกิก็มี buff damage ก็ตีไป ประมาณนี้
調子に乗るな。
อ่ะ ทีนี้คือแก้หน้างานละ จี สาม ครับเดินขึ้นมานะ อ่ะถึงอีเปียนนะ อย่างน้อยก็ถึงนะครับ ยิงได้ไหม ยิงไปเจ็บเองหรือเปล่า ลองยิงครับ อ่าอีเปียนสวนไม่ถึงนะ ยิงไปก่อนทีนึง ก็อย่าอย่าให้มัน critical เอาหลบได้ครับ ไม่เป็นไรครับ ทีนี้เข้าสู่ช่วงเก็บค่า tension แล้วนะ เราใส่ อ่า buff damage เพิ่มที่อีเปียนใช่ไหมอ่าของ alternative ใช่ไหมที่อีเปียนนะครับเราก็ต้องเป็นเอาอีเปียนเป็นตัวเก็บ เก็บ tension นะก่อนอื่นเราเดินมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ตีไปที่เอสไซไออัลตรอนนะ ตีไปก่อนทีนึงนะอ่ะตีไปก่อน ตามด้วยเดินมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ตีตัวทางขวานะ ตีตัวทางขวานะอ่ะ เท่านี้นะ ตามด้วยเดซไซนะเดซไซนะครับ เดินมาตรงนี้นะ แล้วก็ buff buff damage นะ อย่า buff ผิดนะ ค่อยๆนะครับใจเย็นๆ ตีตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้ช่วยของของอ่า ไอ้นี่นะครับ ของ จี สาม นะ ไม่ต้องใช้ช่วยของ ของเอ่อ เซต้าสามนะ ตีไปเลยครับ ก็หวังให้มันยิงโดนให้หมดนะ โอเคยิงโดนแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ยังชั่วนะ ทีนี้ก็เอาเดซไซมาตรงนี้นะครับ อ่ะ standby ไว้ standby ไว้นะ แล้วก็เซต้าสามครับ เดินขึ้นมาก็แปะลด defense นะ แปะลด defense ไปก่อนทีนึง แปะลด defense ปิดช่วยให้หมดครับ ปิดช่วยให้หมดก่อนนะครับ ปิดช่วยให้หมด อ่ะ อ่ะ ประมาณนี้นะ แล้วก็เอาวิงนะครับเข้ามานะครับ แล้วก็ buff เพิ่ม damage นะ แล้วก็ตีไปที่ตัวอ่าวิงนะ ตีไปที่วิง buff แม่นด้วยก็ได้ เอาชัวร์นะ เผื่อมันยิงไม่โดนนะ buff แม่นยิงไปเลยครับ ก็เซต้าสามใช้ช่วยอันนี้นะ เพื่อเพิ่ม damage physical ให้ double เซต้านะครับ แล้วก็ปิด twin beam นะ ปิดปีเปี้ยนนะสามตัวปิดนะ แล้วก็ยิงไปเลยครับ ก็ภาวนาให้มันแปะโดนให้หมดนะครับ อ่ะ โดนนะ โดนนะ โอเคครับ ทีนี้ใครอยากจะเอาชัวร์อีก อ่ะ เราเอาดีโอนะ ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตีดูว่าตายไหมเอาตายเฉยครับ จริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะ บางทีดีโอมันจะไม่ตายนะ ถ้าแบบว่าเราไม่โดนตี critical เยอะๆนะ แต่ไม่เป็นไรแล้วกัน เอา double เซต้าครับ นี่คือหน้างานเหมือนกัน ผมก็เล่นหน้างานนะครับ ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตีไปที่วิงนะครับ ทีนี้ให้เราเปิดช่วยอีเปียนนะ อีเปียนก่อนนะ แล้วก็ตามด้วยเดซไซนะ อ่า แล้วก็ตามด้วยเซต้าสามนะ อ่า เนี่ย เลือกดูว่า skill ไหนแรงสุดนี่สี่แสนแปดแล้วนะ แล้วก็สวดมนต์ครับ สวดมนต์นะ สวดมนต์ว่าให้มันตีโดน แล้วก็ให้มัน critical นะครับ ตัวใดก็ได้สักตัวหนึ่ง critical แต่ที่แน่ๆเซต้าสาม critical แล้วนะตัวหนึ่งต้องรอดูว่าจะเกินห้าแสนไหมนะ อ่ะตีไปเลยครับ อ่ะ อ่า critical หมดเลยนะ เรียบร้อยนะครับ โอเค ก็นี่ก็เป็นแบบหุ่น develop ล้วนนะ ก็ปลดเวลมาสองตัวยานฟรีนะ ปลดเวลมาสองตัวยานฟรีก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ก็มีคนขอมาผมก็มานั่งงมนะ เขาบอกขอมานะ เออ ผมก็มานั่งงมให้นะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม